สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้พี่หมีอยู่ในโรงแรมที่ดาก้านะคะ ประเทศบังคลาเทศ สังเกตว่าอยู่ในห้องนอนนะคะ เวลานี้นะคะเป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงยี่สิบนาทีนะคะ ก็เดี๋ยวพี่มิก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วมาถึงโรงแรม เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกนะคะ พอดีมีน้องคนไทยที่มาด้วยกันเนี่ย ก็ชวนไปทานข้าวข้างนอก แต่ไม่ได้ไปไกลนะคะ เพราะว่าประเทศนี้นี่คือเขาสายการบินเขามีมีคำแนะนำออกมาว่าไม่ให้ออกไปไหนนะคะ เนื่องด้วยจากว่าที่นี่เขามีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรื่อง security มันอาจจะต้องดูแลกันเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะ ถ้าน้องๆสังเกตเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าหน้าโรงแรมตรงประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมีแบบ security ค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียวนะคะ ขนาดรถบัสที่พี่มินั่งมาจากสนามบินมาถึงโรงแรมนะ ยังต้องมีทหารอยู่ในรถทหารตำรวจมาเนี่ยถือปืนอะอยู่ในรถนะคะหนึ่งคนก็แต่วันนี้ร้านที่จะไปเนี่ยอยู่แค่ตรงกันข้ามโรงแรมเองนะคะ ก็เดี๋ยวเดินกันไปด้วยกันก็ได้อยู่นะแค่เดินข้ามถนนก็ไม่น่ากลัวอะไรขนาดนั้น แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยว เวลาเดินข้ามถนนนะคะ ลองสังเกตนะว่าที่นี่คนชอบบีบแตรรถมาก ตึ๊ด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 คือแบบ บีบตลอดเลยอะ ก็เป็นโรงแรมที่ดีนะคะ ที่นี่ก็คือโรงแรม Radisson Blu เย้ เฮ้ยเหยื่อมาแล้ว <laughs> เผอิญว่าน้องคนไทยเมื่อกี้ อินเทอร์เน็ตที่ห้องมีปัญหานะคะ น้องเขาก็เลยต้องไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ก่อน คือที่นี่อินเทอร์เน็ตช้ามากเลยนะคะน้องๆ เพราะว่า มันแบบ พี่มีพยายามต่อตอนแรกก็หลายรอบมากจนแบบต่อต่อจนเผลอหลับไปเลยนะคะ แต่ว่าก็พยายามนะคะต่อพยายามต่อจนติดนั่นแหละ
You know.
No, I don't know. Because I never been a ติดแล้ว ตุ๊กตุ๊กมีกรงตุ๊กตุ๊กมีกรง
Uh,
เห็นว่า
in India, same, but they don't have
เสียงแตรดังมาก We're in Dhaka.
You're gonna get caught with her. <laughs>
มีถั่วด้วยดิ เฮ้ย เสียงแตรตลอดเวลาเลยอะ ก็ <laughs> ที่นี่ชีวิตค่อนข้างท้าทายนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ สุดท้ายนะคะ มาถึงแล้ว ที่นี่ค่ะ เราจะมากินกันที่ Golf Club นะคะ ตรงนี้ป้ายชื่อบอกอยู่ เข้าไปเลย โอ้โห มาถึงแล้วนะคะ อันนี้เห็นว่า Army Golf Club อยู่ในป้ายชื่อตรงนี้
สาวไหม
Yeah, I can call Satita only Pisao.
Got it.
พี่สาว
พี่สาว
What does it mean พี่ชาย
Sister.
Sister ยังตอนนี้นะคะ พี่มีก็กลับมาถึงที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ออกไปก็คือไปทานข้าวเย็นนะคะ แล้วก็กลับเข้ามา มันก็ไม่ได้เย็นมากนะ เข้าแบบเที่ยงแบบบ่ายๆไปแล้วนะคะ late lunch เนาะ จากที่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ ที่นี่มันแบบว่าเขาจะค่อนข้างเอ่อเตือนเราให้ระมัดระวังในเรื่องของความปลอดภัย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไปประเทศไหนนะคะ ก็ต้องดูความปลอดภัยเป็นหลักทั้งนั้นแหละ คือประมาทไม่ได้นั่นเองนะคะ อย่างแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาค่อนข้างมีระบบ security ที่หนาแน่นนิดนึง ก็เวลาจะเข้าออกโรงแรมนะคะ ต้องมีการตรวจอยู่เสมอนะคะ ไม่ได้พกอาวุธอะไรเข้ามา ประเทศที่นี่อะค่ะ พี่ก็ไม่รู้ทำไมนะ แต่แบบว่าเสียงแตรรถดังมาก ดังตลอดเวลา ถ้าเห็นในวิดีโอคือจะปิ้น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 ที่นี่นะคะ ที่ Dhaka ที่บังกลาเทศเนี่ยค่ะ เสื้อผ้ายี่ห้อดังๆเนี่ยเขาผลิตที่นี่นะคะ อย่างเช่นพวก Zara Mango เอ่อ เอช แอนด์ เอ็ม อะไรเงี้ยนะคะ มีเพื่อนพี่มิเขาก็เคยออกไปตลาดมา เขาบอกราคาถูกมาก แต่พี่มิโดยส่วนตัวคือไม่ได้ออกไปนะคะ เพราะว่าคือออกไปเนี่ยต้องห้ามออกไปคนเดียวนะคะ ที่นี่ยังไงก็ต้องต้องออกไปแบบเป็นกลุ่มใหญ่ๆ แล้วก็มีผู้ชายไปด้วย มันก็จะรู้สึกแบบเออปลอดภัยมากขึ้นเนาะ พี่ก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขาถึงให้คำจำกัดความเรื่องความปลอดภัยว่ามันประมาณนี้ แต่ว่าเออปลอดภัยไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันเนาะ อย่างวันนี้ที่ออกไปก็มีอ่าเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้ชายหนึ่งคนออกไปด้วยนะคะ แล้วก็มีรถไฟนะคะที่แบบเห็นแล้วแบบเฮ้ยเขานั่งกันบนหลังคารถไฟนะคะ ก็เห็นบางคนยืนแบบท้าลมเลยแบบ แล้วบางคนก็แบบนั่งอยู่บนรถไฟงั้นนะคะ คือที่นี่ก็ชีวิตก็จะสไตล์ประมาณนี้นะคะ ก็คลิปนี้อาจจะเป็นแบบคลิปที่ไม่ค่อยได้มีสาระอะไรมากมายนะคะ แต่ถือว่าเป็นการเอาบ้านเมืองมาให้รู้จักกันเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าปกติที่ Dhaka เนี่ยคือลูกเรือแทบไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ เขาจะอยู่ที่ห้องกันอย่างเดียว เขาเตือนมาในเรื่องของ safety security เพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่ได้จำเป็นอะไรเขาก็ไม่ค่อยออกกันนะคะ ก็จะสั่ง room service กันซะส่วนใหญ่ แต่ว่าที่ในโรงแรมเองก็มีครบทุกอย่างนะคะ สระว่ายน้ำ ร้านกาแฟ ร้านอาหารอาหาร คือมันก็พร้อมแหละ แต่ว่าบางทีเนาะคนเราก็แบบอารมณ์แบบเฮ้ยขอออกไปดูสักนิดนึงอะไรเงี้ย ซึ่งพี่มี่ก็ไม่ได้ไปไกลหรอกค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าแค่ข้ามถนนไป เดี๋ยวคลิปหน้าต้องมีอะไรดีๆเด็ดๆมาฝากกันอีกแน่นอนเลยนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะ เดี๋ยววันนี้พี่มิคงต้องไปอาบน้ำนะคะ ล้างนงล้างหน้านะ แล้วก็แบบเดี๋ยวทำรายงานอีกนิดหน่อย แล้วก็คงจะไปนอนแล้ว เพราะว่าเช้านะคะสักประมาณแปดโมงก็จะเป็นเอ่อ wake up call ต้องแต่งตรงแต่งตัวนะ เตรียมตัวไปบินกลับแล้วนะคะ ชีวิตลูกเรือทุกวันนี้ก็คือประมาณนี้ ใช้เวลาอยู่ต่างประเทศประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเอง ดีไม่ดีไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ บางทีก็รถติดอยู่กลางถนนนะคะ แล้วก็duty ที่เราต้องไปก่อน flight อีกหักลบชั่วโมงแล้วคือแบบเอาจริงๆ มาอยู่กันต่างประเทศไม่ถึงวันนะคะ ใครที่คิดว่าเฮ้ยเป็นแอร์สวยๆ ไปเดินเที่ยวได้ไปเที่ยวนู่นที่นี่ คือแบบเฮ้ยเวลานอนยังจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเวลาเที่ยวมันถึงแบบมันไม่ได้มีเที่ยวด้วยเพราะมันเหนื่อยนะคะก็เนี่ยไปกินแล้วก็แบบเริ่มตาหนักแล้วก็คือแบบอยากจะอาบน้ำนอนแล้วขนาดพี่มิจะเขียนรายงานยังรู้สึกแบบโอ้ยขี้เกียจแต่ต้องบังคับตัวเองนะคะ เพราะยังไงก็คือเป็นความรับผิดชอบเนาะเป็นหน้าที่ของเรา งั้นยังไงคลิปนี้พี่หมีไปก่อนนะคะ ขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะสำหรับกำลังใจดีๆที่ส่งมาให้กันเสมอนะ ใครยังไม่ได้เช็คชื่ออย่าลืมมาเช็คชื่อกันข้างล่างนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย